หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นเบาหวานชนิดที่สอง อย่าชะล่าใจไปเพราะคุณอาจจะเป็นเบาหวานชนิดที่ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ อ้าว หลายคนถามบนโลกนี้ไม่ได้มีเบาหวานแค่สองชนิดหรอหมอ ใช่ครับ เบาหวานสองชนิดนั้นเป็นเบาหวานชนิดที่คนส่วนใหญ่รู้จัก ก่อนฟังคลิปนี้ผมแนะนำให้คุณฟังคลิปคุณเป็นเบาหวานชนิดไหนกันแน่ก่อน เพื่อที่จะได้เข้าใจคลิปนี้ได้โดยง่าย เบาหวานชนิดที่ หนึ่งจุดห้า นั้นเจอได้ตั้งแต่ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของเคสเบาหวานทั้งหมดในโลก ซึ่งเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ นักวิจัยเชื่อว่ามีปริมาณมากกว่าเบาหวานชนิดที่หนึ่ง แต่คนทั่วไปไม่ค่อยรู้กัน ลักษณะของเบาหวานชนิดนี้จะก้ำกึ่งอยู่ระหว่างเบาหวานชนิดที่หนึ่ง และเบาหวานชนิดที่สอง ก็เลยได้ชื่อว่าเบาหวานชนิดที่ หนึ่งจุดห้า อย่างที่เราทราบกันเบาหวานชนิดที่หนึ่ง คนที่เป็นจะตัวผอมๆ เกิดจากเซลล์ตับอ่อนถูกทำลาย จึงต้องฉีดอินซูลินตั้งแต่เด็กๆ แต่เบาหวานชนิดที่สอง ตับอ่อนทำงานได้ มักจะเกิดขึ้นตอนอายุเยอะ ส่วนเบาหวานชนิดที่ หนึ่งจุดห้า นั้น เซลล์ตับอ่อนทำงานได้ แต่ถูกทำลายอย่างช้าๆ ในระยะเวลา ห้าถึงสิบ ปีจนตรวจสุขภาพเจอน้ำตาลสูงตอนอายุมากกว่า สามสิบ ปี มีคำกล่าวว่าศัตรูที่น่ากลัวไม่ใช่ศัตรูที่เราเห็นว่ากำลังวิ่งเอาดาบมาฟันเรา แต่เป็นศัตรูที่ค่อยๆหยอดยาพิษให้เราตายอย่างช้าๆแบบไม่รู้ตัว สาเหตุที่ตับอ่อนเราถูกทำลายนั้นเกิดจากการติดเชื้อบางชนิด หรือภูมิคุ้มกันทำลายตัวเอง ซึ่งนมวัวเป็นหนึ่งในสาเหตุนั้น เราจะสงสัยเบาหวานชนิดนี้ก็ต่อเมื่อคุณถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวานชนิดที่สอง ตอนอายุมากกว่า สามสิบ ปี อาจได้รับยามากิน แต่ไม่มีทั้งโรคความดัน ไขมันในเลือดสูง และไม่มีพุง ถ้าเข้าเกณฑ์นี้เมื่อไหร่ ให้คุณลองปรึกษาคุณหมอที่ดูแลคุณเกี่ยวกับการตรวจภูมิคุ้มกันทำลายเนื้อเยื่อตับอ่อน คุณหมอก็จะแปลผลและสรุปให้ว่าคุณเป็นเบาหวานชนิดที่ หนึ่งจุดห้า หรือไม่ ส่วนใครที่ยังไม่ได้เป็นนะครับ หมอแนะนำว่าให้หลีกเลี่ยงนมวัว และหันมาบริโภคนมจากพืชแทน หากคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคนที่คุณรัก ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหมอด้วยนะครับ ผมหมอแบงค์ลดยา